ครับ องค์นี้นะครับ ถ้า คนดูไม่ชัดนะฮะก็คิดว่าเป็นพระใหม่นะครับ มาดูว่าเหมือนพระเนื้อมันใหม่นะครับ แต่ถ้าเราดูดีๆนะครับ
One on one battle ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ก็จะรู้นะฮะว่าพระนี้เป็นพระผ่านการล้างนะครับ
สุดท้ายเลยจริงๆค่ะ
ผ่านการล้างนะครับ พระนำไปล้างนะครับ
อย่าลืมนะคะว่าในรอบ
องค์นี้ผมเห็นนะฮะเห็นว่าพระองค์นี้มันเก่านะครับ เนี่ย
ใครโชคดีค่ะ
จะมองเห็นนะครับเม็ดแดงๆนะครับ เม็ดแดงเม็ดดำแล้วก็ฝังอยู่ข้างในนะครับ นะครับ จะรู้ทันทีเลยว่าพระองค์นี้เนี่ย เนี่ยตรงมุมนะครับก็จะเห็นนะครับ ว่าพระองค์นี้ สวยครับสวยดูบางคนตีว่าเป็นพระใหม่นะครับ แต่ที่จริงพระองค์นี้พระเก่านะครับ เจ้าของเขานำไปล้างนะครับ องค์นี้ก็ได้มานานเหมือนกันนะครับองค์นี้นะครับ แต่พิมพ์จะสวยมากครับ แต่ถ้าไม่ส่องลึกๆนะครับ ก็จะตีว่าเป็นพระใหม่นะครับ